สหพันธ์กรีฑานานาชาติ รับรองสถิติเทพบิวภูริพลบุญสอน ลมกรดหนุ่มชาวไทย ยึดอันดับหนึ่งของโลก รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี โดยเมื่อวันอังคารที่ 9 สิงหาคม 2565 ควันหลงการแข่งขันกรีฑาเยาวชนชิงแชมป์โลก รุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีที่เมืองคาลีประเทศโคลอมเบีย ซึ่งเทพบิวภูริพลบุญสอน ลมกรดความเร็วสูงชาวไทยวัย 16 ปี ดีกรี 3 เหรียญทองซีเกม ทะยานเข้ารอบชิงชนะเลิศในการแข่งขันวิ่ง 100 เมตรชาย ด้วยเวลา 10.09 วินาที ก่อนจะจบที่อันดับ 4 ในรอบชิงชนะเลิศด้วยเวลา 10.12 วินาที ล่าสุดสหพันธ์สมาคมกรีฑานานาชาติ หรือ International Association of Athletics Federation หรือ IAAF ที่ประกาศสถิติการวิ่งของบิวภูริพลบุญสอนดาวรุ่งวัย 16 ปีของไทย ว่าเป็นสถิติใหม่ของโลกอย่างเป็นทางการของรายการวิ่ง 100 เมตรชายที่อายุต่ำกว่า 18 ปี สำหรับสถิติ 10.09 วินาที เทพบิวภูริพลบุญสอนทำได้ในวัย 16 ปีกับอีก 210 วัน ในรอบรองชนะเลิศของรายการวิ่ง 100 เมตรชาย ในการแข่งขันกรีฑาเยาวชนชิงแชมป์โลก 2022 ยึดตำแหน่งเบอร์หนึ่งโลกของแอนโทนีชาร์ฟนักวิ่งชาวสหรัฐอเมริกาที่เคยทำไว้ด้วยเวลา 10.15 วินาทีเมื่อปี 2017 นอกจากนี้ในประเภทวิ่ง 200 เมตร เทพบิวภูริพลบุญสอนยังมีสถิติเป็นอันดับ 3 ของรุ่นอายุต่ำกว่า 18 ปีที่สถิติ 20.19 วินาที ซึ่งเป็นรองเพียงเอเรียนไนตันจากสหรัฐอเมริกาที่ทำสถิติไว้ที่ 19.84 วินาที และยูเซนโบลต์ที่ทำสถิติไว้ที่ 20.13 วินาทีในรุ่นอายุเดียวกัน